ตามบริเวณพื้นที่ต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยแฝงอยู่
ครับ
ชาวบ้านทางล้านนาความเชื่อทางล้านนาเขาจะมีการนิมนต์พระมาทำพิธีแบบนี้ค่ะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ เมพันติสัพโพโยโสสังเกนะปะตะวิเรนะจุนะตะเนนะอภิภาวะโสสัมภโตยติสังฆสะปะตะกาลังสังโฆตังปะตะวิเทนะจุนะตะเนนะอภิภาวะสังสัมสมุหะโตสมุหะตาวิวังสีมา สัพพพุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิสังฆังปัจจขามิทารยามิอภินยปฏิโมกขังปัจจขามิ
โอ้โฮ
คุณดูพิธีกรรมเห็นไหมคะ
เฮ้ย การสวดแบบนี้ก็ไม่เคยเห็นนะ
ใช่ค่ะนี่คือการสวดถอนพื้นที่นะคะ
เฮ้ย
เป็นพิธีการสวดถอนพื้นที่ของชาวล้านนาบางพื้นที่ซึ่งเขาบอกว่าจริงๆมีมานานนับพันปี
โอ้โฮ เป็นพันปีแล้วนะ
ตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วค่ะชาวบ้านมีความเชื่อกันว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยค่ะจะมีสิ่งไม่ดีอยู่ถูกไหมฮะถ้าหากมาทำการสร้างอาคารบ้านเรือนทับที่โดยที่ไม่มีการทำพิธีจะทำให้ที่ตรงนั้นหรือบุคคลที่มาอาศัยอยู่จะต้องพบเจอกับสิ่งที่มันไม่ดี
โอ้ ครับ
ชาวบ้านเขาเลยมีการจัดทำพิธีนี้ขึ้นมาเพื่ออะไร
เพื่อ
ขับไล่สิ่งไม่ดีต่างๆสิ่งอัปมงคลน่ะอะไรต่างๆที่แฝงอยู่ที่ในที่เนี้ยที่ทำให้มันไม่ดีเนี่ยออกไปและทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลขึ้นนั่นเอง
อ๋อ ครับ เออ
ค่ะ
และในสมัยโบราณชาวบ้านเนี่ยค่ะเขานิยมใช้พิธีนี้เพื่อรักษาอาการป่วยตามความเชื่อได้อีกด้วยนะคะ
อ
ครับ
พอสวดถอนเสร็จแล้วชาวบ้านเขาจะนำสตวงสตวงก็คือเป็นกระทงนะคะ
า
อืม
กระทงเนี่ยมาทำพิธีแล้วพอเอาสตวงเนี่ยออกไปให้พ้นเขตพื้นที่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อของชาวบ้านที่เขามีมานานคือจะมีสตวงอยู่เห็นไหมที่
อา
ค่ะ
พระท่านถือนะคะนี่คือกระทงสตวง
ที่ถืออยู่น่ะ เออ
ก็จะเอากระทงเนี่ยออกไปหลังจากทำพิธีเสร็จสิ้นนะคะเพื่อความสบายใจของชาวบ้านเขารวมไปถึงเป็นเรื่องของความเชื่อที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาเนาะดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณกันด้วยขอบคุณเจ้าของคลิปนี้นะคะผู้ใช้งาน
ครับ
TikTok ที่ชื่อว่า มู อันเดอร์สกอร์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ค่ะ
ครับ